ถามเลยพี่น้อง
วันนี้จะไปไหน
ก็ปลาหรือว่า
อ๋อกลับบ้าน
เออเราจะไป เซอร์ไพรส์ตัวเล็กกัน
เออ
เรามาดูของเราซื้ออะไรกัน เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟก่อน
อันนี้ก็จะกลับบ้านนะคะ ไปดูกันว่าพาอะไรกลับบ้าง
เดี๋ยว อืม เออไปดูกัน ของว่า
ก็มันจะสั่นนิดนึง นะคะก็จะมีเสื้อผ้าแล้วก็ที่ซื้อกลับไป เป็นหอยหอยหอยสามกิโลนะคะ
ไม่ไม่พูด
ค่ะนี่เราก็ออกจากบ้านกำลังเดินทางกลับปัตตานีนะคะกลับบ้านไปหาน้องนะคะหาลูกนะ ระหว่างทางก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเมืองยะลาของเราก็จะเป็นอย่างนี้ จะเงียบๆหน่อยนะคะช่วงนี้โควิด <laughs> นี่คือคนขับรถของเรา นะคะนี่คือเมืองยะลาปกติ เวลานี้คนจะเยอะมากนะคะเวลานี้เขาก็จะมาซื้อของกันแต่ตั้งแต่โควิดมานะคะอืมก็เงียบอย่างที่เห็นนี่เลยค่ะเงียบมากของก็แทบจะไม่ขายอะไรเลย นะคะ นี่แหละค่ะเมืองยะลาของเรานะคะระหว่างทางก็ เอ่อจะมีของขาย ข้างทางนะคะขายตามริมฟุตบาทอย่างนี้นะคะแต่ว่าปกติจะเยอะกว่านี้แต่ครั้งนี้คือน้อยมาก นะคะเพราะว่า
อะไรของกินอะไรของกิน
โควิด ดูของกินเมืองยะลานะคะ มันจะเป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนของกินก็จะมีหลากหลายอย่างนะคะเผื่อใครมานะแถวนี้มาได้นะคะหลังกองร้อยเนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะการขับรถในเมืองก็จะวุ่นวายประมาณนี้นะคะเนื่องจากขับรถจะไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ อืม นี่นะคะ
สต็อปเลย
อันนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะถึงบ้านอย่างปลอดภัยเนาะ แล้วก็ไปดูกันว่าน้องทำอะไรอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะเอ๊ะ เอา เอาทาแป้งทาแป้ง ทาแป้ง เนี่ยเอาทาแป้ง สวัสดีค่ะ บอกมองกล้อง อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกล้องก่อน เอ๊ะทำอะไร โอ้ทำอะไร
ค่ะ
เอารีวิวเลยเอา
นี่นะคะเราจะมารีวิว เด็กมาเลยค่ะวันนี้จะมารีวิวการแต่งหน้าจากเด็กนะคะ ให้ค่ะเป็นค่ะผือเร็วสวยแล้วยัง
ว้า เอา
สวย
มองกล้องเลย สวัสดีค่ะกล้องก่อน นี่ สวัสดีค่ะเร็ว